ค่ะวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เพื่อนนิสิตนะคะ เกี่ยวกับปัญหาที่พบบ่อยที่สุดในมมสค่ะ ไปกันเลยค่ะ ขอโทษนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้
ขอบคุณค่ะรบกวนแนะนำตัวให้หน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อนิ่นนะคะ อายุ 19 ค่ะ เป็นนิสิตชั้นปีหนึ่งค่ะ
ไม่ทราบว่าเพื่อนมาจากคณะไหนสาขาไหนคะ
มาจากคณะการบัญชีและการจัดการสาขาบริหารธุรกิจดิจิทัลและระบบสารสนเทศค่ะ
ขอทราบเหตุผลที่เพื่อนมาเรียนคณะนี้สาขานี้ที่มมสค่ะ
สาเหตุที่มาเรียนคณะนี้นะคะ เพราะว่าคณะนี้เป็นคณะที่น่าสนใจค่ะ แล้วสาขาบริหารธุรกิจนี่คือเป็นคนชอบธุรกิจอยู่แล้ว ก็เลยอยากจะศึกษาเกี่ยวกับธุรกิจแล้วต่อยอดธุรกิจของตนเองอะค่ะ
อ๋อ
แล้วโลกอนาคตข้างหน้าจะมีพวกระบบคอมพิวเตอร์ก็เลยเลือกเรียนที่จะสาขานี้มหาลัยนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ ตั้งแต่เพื่อนเข้ามาเรียนที่มมสนี้เพื่อนพบเจอปัญหาอะไรบ่อยที่สุดคะ
ที่พบเจอบ่อยที่สุดก็คือน่าจะเป็นรถจักรยานยนต์นะคะเพราะว่านิสิตพากันขับรถเร็วมากแล้วไม่สวมหมวกกันน็อกเลยค่ะ
อ๋อค่ะเพื่อนคิดว่ามีทางไหนที่เราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้บ้างคะ
แก้ปัญหาก็อยากให้นิสิตสวมหมวกนิรภัยทุกคนแล้วขับรถให้ช้าลงตามกฎจราจรค่ะก็จะได้ลดอุบัติเหตุค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ